เห็นข่าวก็แสดงความยินดีค่ะ รู้สึกดีใจด้วยอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ส่งอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเราเกรงใจ ทั้งพี่เขาแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยเลย ไปร่วมงานไหมจริงๆ ถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่าง เราก็ไป หนูว่าจริงๆอ่ะ ไม่รวดเร็วหรอกนะ ด้วยอายุพี่เขาก็ต้องหนูว่าต้องแต่งแล้วล่ะ พ่อกับแม่ตอนนี้ทำตัวเป็น แม่สื่อกับพ่อสื่ออยู่ เพราะว่าไปชอบหมอคนหนึ่งพ่อกับแม่ชอบ แล้วก็อยากจะให้เราไปชอบกับหมอ พ่อกับแม่ไปสืบมาแล้วว่าโสด ก็เลยอยากจะไปขอหมอให้หนูเลยคุยกันจริงจังมาปีกว่าแล้ว แต่เรายังไม่เคยเจอหมอ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้เรามีแฟนแหละ จริงๆมันก็มีคนคุยบ้าง ในวงการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าไม่คิดอยากจะมีเลย เพราะอยู่ในวงการเลิกกันไปนานแล้วยังจะโยงอีกอย่างเงี้ย
เป็นไงคะเห็นข่าวเซอร์ไพรส์ไหมคะ
มีอะไรแสดงความยินดีก่อนไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ ก็เห็นข่าวก็แสดงความยินดีค่ะ รู้สึกดีใจด้วยอะไรอย่างงี้
จะไปร่วมงานไหมคะ
เออ
ไปร่วมงานไหมจริงๆ ถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่าง เราก็ไป แต่ถ้าเราไม่ว่างเราก็คงไม่ได้ไปอะไรอย่างงี้
อืม
จริงๆจ้ารู้มาสักพักรู้มานานแค่ไหนแล้วหรือไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยนะพี่ จริง ๆ แล้วแบบไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ติดต่อกับพี่เขาอยู่แล้ว เราเลิกกับพี่เขามาปีฝ่าแล้วอะไรเงี้ย ก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ก็มีอะไรก็ support กันอะไรแค่นี้ค่ะ
อืมพอเห็นข่าวตกใจไหมเพราะมันรวดเร็ว
แต่คือ เพราะหลายคนก็เซอร์ไพรส์ว่ามันรวดเร็วมาก เหมือนปุ๊บแต่งปั๊บ
ไม่นะหนูว่าจริงๆอ่ะไม่รวดเร็วหรอกนะ ด้วยอายุพี่เขาก็ต้องหนูว่าต้องแต่งแล้วล่ะ เอาจริงๆต้องมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่ารักดีอะไรเป็นคู่ที่น่ารักดีค่ะ
เราเคยเจอมาก่อนไหมคู่นี้
ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คู่นี้นะตั้งแต่เลิกกันไปยังไม่เคยเจอพี่เขาเลยตอนเนี้ย ปีกว่าค่ะ
แต่เราก็แสดงความยินดีด้วย
ใช่ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แต่ถ้าเขาเชิญมาก็ยินดีไป
ยินดีไปค่ะ ถ้าว่างไปแน่นอน
ตอนนี้เวลาเราโพสต์อะไรหลายๆอย่างพอเขาประกาศแต่งปุ๊บแล้วเราโพสต์หลายคนก็จับโยงว่าเอ๊ะเราโพสต์ถึงเขาหรือเปล่า
จริงๆเนี่ยจะโพสต์เวลาจะโพสต์เนี่ยเวลาโพสต์เศร้าๆเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าเราโพสต์เศร้าเพราะว่าเราจะเขียนแคปชั่นว่าแคปชั่นอกหักใน Google <laughs> แคปชั่นอ่อยแคปชั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์เราหรือว่าตามภาพเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็ชอบเอาไปโยงจริงๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลยค่ะ
ไม่ได้มีอารมณ์แบบว่า hurt ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของเรา
โอ้ ปีฝ่าหนูเล่นงานมาแล้วพันกว่างาน <laughs> หนูคงไม่ได้นึกอะไรแล้วอ่ะจริงๆ
แต่ไม่มีส่งข้อความหรือโทรไปยินดี
ไม่ได้ส่งอะไรเลยอะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเราเกรงใจ ทั้งพี่เขาแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูว่าพอเลิกกันมาแล้วให้มันอยู่ในสถานะ พี่น้องกันโดยที่แบบไม่ต้องส่งอะไรหากันนะดีแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้สบายใจด้วยอะไรเงี้ย
พอพี่เขาออกมาพูดนะคะก็มีเหมือนแบบคอมเมนต์แซงเรา เออเพราะว่าเราเคยแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วว่าการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะสำหรับจ๊ะนะคะจ๊ะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันคืออนาคตเราเลยอะ คือจริงๆครอบครัวเรามีพ่อมีแม่มีครอบครัวเราแต่ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานไปมันก็จะต้องแบบมีคนนึงเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเลยเราก็อาจจะเป็นคนคิดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ไงอาจจะแบบว่ามาแล้วด้วยอายุเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หมอดูเขาทักเรานะหมอดูทักเราว่าปี69มีดวงจะแต่งนะ
ปี69หมอดูทักมา2 ปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มเตรียมสถานที่แล้วแต่ขาดเจ้าบ่าว
เหมือนพ่อก็ตามหาเจ้าบ่าวอยู่นะ
ใช่ค่ะจริงๆพ่อกับแม่ตอนนี้ทำตัวเป็น แม่สื่อกับพ่อสื่ออยู่เพราะว่าไปชอบหมอคนหนึ่งพ่อกับแม่ชอบแล้วก็อยากจะให้เราไปชอบกับหมอเราก็ไม่เคยเจอหมอแล้วเราถามเขาว่า เขาโสดไหมอะไรไหมพ่อกับแม่ไปสืบมาแล้วว่าโสดก็เลยอยากจะไปขอหมอให้หนูเลยอะไรอย่างนี้
คือ
หมออะไรอะจ๊ะ
จะขอผู้ชายให้เราเหรอ
หมออะไร
ขอผู้ชายให้หนู
หมออะไรหมออะไร
เป็นหมอโรคหัวใจ
อ๋อ
แล้วมีโอกาสไปตามเจออย่างหรือว่าคุณแม่ต้องนัดให้
โอ้ยหนูพูดตรงๆหมออยู่สิงห์บุรีหนูว่าอยู่กรุงเทพ พ่อกับแม่หนูบอกว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมจะให้หนูขับรถจากกรุงเทพไปฉีด
เสียงบุรีอ่ะ
สิงห์บุรี
เพื่อจะไปหาหมอ
เป็นไงบ้างเขาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้เราเขาอยาก
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้เรามีแฟนแหละเพราะว่าปีกว่าที่เราแบบว่างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแต่งานเขาก็เลยแบบว่ากลัวว่าเวลาเราเครียดเราจะไม่มีแบบใครให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้มีแฟนแต่การที่มีแฟนต้องมีแฟนที่แบบว่า เป็นผู้ชายที่ทำงานนะขยันนะดูแลลูกเราได้ดูแลนะที่นี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะคะคือแบบ support ความรู้สึกกันอะไรอย่างงี้
ในชีวิตแสดงว่ามันเป็นการคุยกันจริงจังบนโต๊ะอาหารเลยสองคนพ่อแม่ลูก
คุยกันจริงจังมาปีกว่าแล้วแต่เรายังไม่เคยเจอหมอ
แสดงว่าโอกาสที่เป็นคุณหมอคนนี้ก็ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอะเราคิดว่า ถ้าเราชอบใครเดี๋ยวเราชอบของเราเองอะไรอย่างนี้แต่ผู้ใหญ่ก็จะมองอีกอย่างหนึ่งอยากให้แบบ อะไรที่มันผ่านหูผ่านตาเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้คนมัน
ไม่จริงชีวิตเราจะแบบจะไปเจอใครเพราะกลับบ้านไปนอนตื่นตอนเย็นไปคอนเสิร์ต
เพราะงานเราเยอะมากอ่ะ
เนี่ยวันนี้หนูสองงานอะ ทุกวันเมื่อวานก็สองงานวันนี้สองงานพรุ่งนี้สองงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอใครหรอกชีวิตอะก็ทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาไหมคะ
เอาจริงๆมันก็มีคนคุยบ้างมันก็มีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยแบบผ่านๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
คุยกี่คนคะ
16เออไหนไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุย16คนมาแก
อ่ะได้แล้วได้พาดหัวแล้ว
ได้พาดหัวแล้ว
16 คน
<laughs> ไม่จริงๆมีคุยบ้างมีคุยอยู่ประมาณคนนึง
อ่า
อันนี้คือความ
สเปคเราเปลี่ยนไปมั้ย
คุยเล่นๆคุยจริงจังคุยซีเรียสยังไงบ้างคนเนี้ย
เอาจริงๆหนูปีฝ่าที่ผ่านมาไม่รู้สึกอยากจะคุยจริงจังอะไรขนาดนั้นเลยเพราะว่างานเราเยอะไงคะพอเราทำมีสร้างบ้านด้วยมีพูลวิลล่าด้วยมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเยอะมากแล้วการสร้างบ้านอ่ะปัญหามันเยอะด้วยเราก็แก้ปัญหาทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีคิดจริงจังเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว
มีคนคุยค่ะ
พิเศษแล้ว
ไม่ถึงกับพิเศษหรอกอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ในวงการ
ผู้ชายเขาโอเคใช่
ไม่ในวงการเลยแล้วในวงการเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่คิดอยากจะมีเลยในวงการ
แต่เขามาจีบอยู่นะ
นั่นแหละไม่คิดอยากจะมีเลยเพราะด้วยความที่เขาอยู่ในวงการเลิกกันไปนานแล้วยังจะโยงอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าในวงการตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่คุยกันมานานเนี่ย
แต่คนที่เรา
ก็ได้พักหนึ่ง
แต่เขาโอเคใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้คุยจริงจังกับเขาอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
คนที่เราคุยอยู่อะเราบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสนะอะไรเงี้ยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าเขารู้สึกค่ะ
เออ เนี่ยตอนแรกอะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้สึกหรอกตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> ไม่มันเราทำงานไงมันก็เรื่องจริงจังเราก็ทำงานก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า
จะพาไปพบคุณพ่อคุณแม่เลยไหมคะ
พ่อกับแม่เห็นแล้วเห็นแบบว่าได้คุยกันแบบผ่านจออะไรอย่างงี้ละโทรศัพท์
ผ่านไหม ผ่านไหม
ตอนนี้อะจริงๆพ่อคือสเปคก็คือแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าก็โอเคผ่านแต่ก็ต้องมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากมีแฟนจริงจังเมื่อไหร่อะหมายความว่าที่เราจะคิดว่าเราพร้อมและ
จริงๆหนูว่าโชคดวงหนูมันเป็นคนดวงดีเนอะโชคดีไม่ว่าจะเรื่องการทำงานร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะหาเงินไปก่อนอะไรเงี้ยในวันข้างหน้าหนูว่าแฟนเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆความสบายใจคุยเมื่อไหร่แล้วมันตกลงเมื่อไหร่ค่อยแบบ ค่อยไปจริงจังตอนนั้นตอนนี้เราเก็บเงินเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อายุยังน้อยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือโสดแต่ไม่สนิท
โสดล็อกมง
เอ้ย
เออ
อะไรนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ไม่มีเรื่องบ้านถามจ้าสร้างบ้านเลยอะ
อ่าธุรกิจทำอะไรนะพูลวิลล่าเหรอ
เอาฝากด้วยนะคะ
เออยังไงบ้าง
ฝากด้วยนะคะพูวิลล่า
เออยังไงบ้างยังไงบ้างอ่ะตอนนี้
ของจ้าเนี่ยใครที่อยากมีพูลวิลล่านะคะพัทยานะคะไปได้เลยตอนนี้เปิดโครงการ2แล้วแล้วก็มี4หลังเท่านั้น
อ๋อคือมาพักได้เลย
ใช่ค่ะ
ฟรีเหรอคะ
อ้าวจ๊ะไปไหนไม่เก็บ insert เลย
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะจะสร้างบ้านใครที่จะสร้างบ้าน renovate บ้านต่อเติมบ้าน built-in อย่าลืมจะสร้างบ้านนะคะ
เออ
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ